โอเคนะครับกล่าวสวัสดีนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม KARUMA XD นะ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมในเซิร์ฟเวอร์ที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ เป็น ไอ ดี เซิร์ฟเวอร์ ห้าร้อยสิบห้า นะ ก็เป็น ไอ ดี สายเติมของเรานะครับ ก็นะครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวซูเปอร์นาดักชายบวกของเรานะ ว่าขึ้น ห้า ดาวดีอย่างไรนะสำหรับซูเปอร์นาดักชาย เอส เอส อาร์ บวกนะ โอเคนะครับสำหรับพี่ดำ เอส เอส อาร์ บวกของเรานะ ตรงนี้นะก็ พลังของพี่ดำของเรานะครับ ก็อยู่ที่ล้านสองนะสำหรับตรงนี้นะ สำหรับไอเทมเฉพาะก็เป็นอาวุธสามดาวนะครับสำหรับตรงนี้นะ เนี่ยตาอาวุธเฉพาะนะครับของเรานะก็ขึ้นสามดาวเรียบร้อยแล้วนะ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับว่าสำหรับ ซูเปอร์นายดักชาย เอส อาร์ บวกของเรานะครับมันขึ้นห้าดาวดีอย่างไรนะสำหรับห้าดาวเหลืองนะ นี่นะครับสำหรับขึ้นห้าดาวเหลืองนะครับก็จะปลดล็อก skill passive อัพเวลนะตรงนี้นะก็นี่นะครับเมื่อเริ่มสนามนะครับตัวละครฝ่ายตนทั้งหมดนะย้ำว่าทั้งหมดในทีมนะ จะได้รับอัตราโล่คุ้มกัน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสี่รอบนะครับ นี่นะครับเพิ่มแบบเริ่ม turn ใช่ไหม ก็จะเพิ่มอัตราโล่คุ้มกัน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสี่รอบเลยนะ สำหรับห้าดาวนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับสำหรับสี่ดาวนะหรือว่ายังไม่ได้ขึ้นห้าดาวอ่ะมันจะเพิ่มแค่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสามรอบนะก็ถือว่า เพิ่มมาเยอะอยู่นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็พี่ดำเป็นตัวที่แบบยิ่งเลือดเยอะ damage เขาก็จะยิ่งเยอะนะสำหรับตรงนี้นะผมก็เลยนี่นะครับใส่ของเป็นเลือดสี่ชิ้นเลยนะก็เป็นของทองสามชิ้นนะครับ อัพดาวด้วยนะก็ถ้าให้ดีก็แนะนำว่า ใส่เป็น เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าตรงนี้ผมใส่เอาพลังนะสำหรับสองชิ้นนี้นะก็นะครับสำหรับ skill passive ตรงนี้นะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่า ถ้ายังไม่ขึ้นห้าดาวเนี่ยจะเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์นะ โอเคนะครับนี่ก็เป็นพี่ดำ ของคนที่ยังไม่ขึ้นห้าดาวเหลืองนะเดี๋ยวเราพาไปดู skill passive ของเขานะ นี่นะครับเมื่อเริ่มสนามตัวละครฝ่ายตัวทั้งหมดจะได้รับอัตราโล่คุ้มกัน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสามรอบนะสำหรับตรงนี้นะ ก็ ของเราเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไงเพราะขึ้นห้าดาวไง passive มานับเวลแล้วก็ได้เลือดเพิ่มนะสำหรับ พี่ดำ เอส อาร์ บวกของเราห้าดาวนี่นะก็ยืมลายเชนดูนะนี่นะครับพี่ดำเขายังไม่ขึ้นห้าดาวนะสำหรับตรงนี้นะก็นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิวพี่ดำนะครับแล้วก็มาอัปเดตพลังของเราด้วยนะว่า เวลแปดสิบเนี่ยวันเนี้ยเราทำอะไรไปบ้างนะ ก็นี่นะครับสำหรับอันดับพลังนะเราก็อยู่ที่ สิบสี่ ของเซิร์ฟเวอร์นะครับก็ อยู่นี่นะครับพลังอยู่ที่ห้าล้านสี่ไอ้ห้าล้านสามนะเกือบจะห้าล้านสี่แล้วนะสำหรับผ่านด่านนะครับเราก็อยู่ที่หกสิบนะสำหรับตัวละครสุดแกร่งก็อยู่ที่ ยี่สิบสามแล้วนะเป็นทางด้านทัตสึมากิ ยู อาร์ ของเรานะนี่นะ สำหรับกิลนะครับกิลเราก็อยู่ที่สองนะครับกิลหนึ่งก็เป็นกิลนีโอนะเป็นกิลของเต่าเชนะ เหมือนเขาจะรวมกับกิลจานเจมนะตรงนี้นะ ส่วนกิลเรานะครับกิลเราก็อยู่ที่อยู่ที่อันดับสองนะครับเป็นห้าห้าตลอดไปนะก็ตลอดไปจริงๆนะเราไม่บิดจริงๆบอกเลยอยู่ได้ก็สำหรับวันนี้นะครับต่อให้เราเวลแปดสิบแล้วใช่ไหม แปดสิบเราก็ยังซื้อพลังงานถึงเก้าสิบสองครั้งนะครับแล้วก็อันนี้ ป่องม่วงจะซื้อสองครั้งนะครับ แล้วก็คูปองส้มนะครับ แล้วก็ดองเอาไว้นะครับ ดองเอาไว้กดแพ็คพรุ่งนี้นะ วันนี้ก็เป็นวันที่สามสิบเอ็ดแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งก็คือตัวละครอย่างโซนิก ยู อาร์ มันจะเข้าแล้วนะสำหรับพรุ่งนี้นะ ก็ใครที่ตั๋วดำไม่พอนะแบบแบบแบบผมนะนี่นี่ ตั๋วดำผมมีร้อยสิบสองใบใช่ไหมล่ะ ก็ผมพรุ่งนี้นะครับผมจะมาทำคลิปนะ ก็คือ สุ่มแพ็คสเต็ปตั๋วดำแล้วก็สุ่มโซนิก ยู อาร์ ตั๋วดำตอนตีสี่นะ ก็คลิปพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวมารับชมกันได้นะสำหรับคลิปพรุ่งนี้นะ แล้วก็นะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวพี่ดำของเรานั่นเองนะ โอเคนะไปโอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นทีมที่เราจะเอาไปทดสอบพี่ดำ เอส เอส อาร์ บวกห้าดาวของเรานะ นี่นะครับเป็นพี่ช็อกโกแลตของเรานี่นะ ก็จริงๆเอาไว้ข้างหน้าก็ได้นะครับ แต่ผมขอเอาไว้ข้างหลังนะ เพื่อโซนิกจะได้แบบ buff ความเร็วให้ได้นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกับคนที่พลังเท่ากันเรานะ ก็คือสไปดี้นี่นะ โอ้โห แต่เขาไม่มีทัตสึมากิ ยู อาร์ แต่เขามีปูบอมไง เขามีปูบอมไง แต่เหมือนเขาไม่มีทัตสึมากิ ยู อาร์ นะ หรือมีอาจจะซ่อนก็ไม่รู้นะสำหรับสไปดี้นะ ก็เป็นทางด้านโซนิกเราได้เปิดก่อนเช่นเคยนะครับ แล้วก็ buff ความเร็วมาให้เพื่อนสองคนอย่างซูเปอร์นอยดักชายห้าดาวบวกของเรากับทัตสึมากิ ยู อาร์ นะ ก็ฝังสิ่งเงาไปที่ นี่ไม่ตายนะ แล้วก็ขึ้นจิตบุขยี้ ปั่นไป อืม จะได้รีวิวไหมเนี่ย โอเคนะตรงนี้ ฝังสิ่งเงาจากฝั่งเขามานะ มันจะเป็นแลนตินะครับสำหรับฝั่งเขานะ ก็ฝั่งเรายังไม่มีแลนตินะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ซุปเปอร์นอยโมเมนตัมฝั่งเราไปเป็นไง damage แปดล้านสี่เราได้ไปสองตัวแล้วก็ทัตสึมากิ ยู อาร์ ขึ้นจิตบทขยี้ไล่โจมตีไปนะ แล้วก็ฟูบุกิพายุนรกปั่นไป ตัวนี้เขาก็ยังไม่ตายนะครับติดโล่อมตะนะ โอเคแล้วก็เป็นทางด้านทัตสึมากิเราขึ้นจิตบทคายี่ ตายไปนะ one turn kill นะครับสำหรับสไปดี้นะเขาหาคนที่เราตีแล้วเราได้แบบ ไอ้นี่หน่อย คนนี้แหละ คนนี้น่าจะยืนไหวอยู่นะ น่าจะวัดกับเราน่าอาจจะชนะเราได้ด้วยนะ แล้วเป็นทางด้านโซนิกเขาได้ไวกว่าเรา เอาดีโซนิกเขาไวกว่าเราด้วยไง ฝังสี่เงามานะจากโซนิกเขา แต่ว่าเขาไม่ห้าดาวนะตรงนี้นะ โซนิกผมห้าดาวนะครับ ก็เลย buff ความเร็วให้เพื่อนร่วมทีมนะ มาพี่ดำเราได้โชว์ของละ ไปฝังซี่เงาจากโซนิกเรา ฝังซี่เงาไปที่นั่นคือหวานนะครับ นอนแดนไปนะหนึ่งตัวนะ แล้วก็ขึ้นจิตบทเคยี่ทัตสึมากิ ยู อาร์ ของเราปั่นไปหกล้านเจ็ด แถวหลังเขานอนไปสามตัว แบบนี้สวยเลย แล้วก็ติดโล่ไปสองตัวนะ อืม แล้วเราดูนะครับ เดี๋ยวพี่ดำเราจะออกอันตินะครับ แล้วก็ จะเพิ่มเม็ดเจมม่วงนะ ที่ผมจำไม่ผิดนะ เป็นไงปั่นไป แล้วก็ขึ้นเจ็ดบวกเขาจะได้โจมตีไปอีกทีนึงนะ อืมทัตสึมากิเขาเลื่อนม่วงเยอะจัด แล้วก็ฟุบุกิปะพายุข้าง เห็นไหมครับซูเปอร์ดอยไอแอนดรอยดักใช้ผมอะ ปรับเลื่อนม่วงให้ทีมนะ เป็นไง ดูโซนิกกับทัตสึมากิ ยู อาร์ นะ ก็ได้เลือดม่วงมาขึ้นมาเยอะอยู่นะตรงนี้นะ นี่นะครับเป็นข้อดีของพี่ดำเอสอาร์บวกนะ แล้วก็ นี่นะครับเพิ่มโล่คุ้มกันบวกกับได้แบบได้เลือดม่วงนะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะ ก็เหมือนจะรีมาเดือนหน้านะครับ เป็นวันที่ กลางเดือนหน้า ใครที่อยากสนใจก็มาเอาได้นะสำหรับพี่ดำเอสอาร์บวกนะ ปะฝังสีเงาไป อืมอีเกตดูแล้วพุ่มผ้าพัมเพ กดข้ามไปเลยละกัน เป็นไงเราชนะโอเคเราชนะไซเรนได้นะสำหรับตรงนี้ ก็อันดับเราก็อยู่ต่ำกว่าเขานะ ก็โอเคนะครับหลังจากที่เราไปรีวิวพี่ดำเอส อาร์ บวกกันมานะตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวผมจะทำนี่นะทัตสึมากิ ยู อาร์ ห้าดาวนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวต่อนะ น่าจะอีกนานนะ เพราะว่าเป็นตัว ยู อาร์ เก็บเศษยากนะสำหรับตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวเราค่อยๆฟาร์มไปนะครับทัตสึมากิ ยู อาร์ นะ ก็นะครับเดี๋ยวก่อนจะไปนะ ก็จะมาบอกอะไรนะให้ให้นะครับ ก็คือ พรุ่งนี้ตัวดำจะเข้าแล้วนะ วันพรุ่งนี้นะตัวดำจะเข้ามาขายแล้วนะ เข้ามาขายพร้อมกับ Sonic ยู อาร์ นะ ก็ใครที่เพชรไม่พอหรือว่าแบบ ยังไม่ได้ดองเพชรเลยอ่ะ ก็รีบดองเอาไว้นะ เพราะว่า ตัวดำเข้าคุณต้องซื้อให้หมด ยิ่งเป็นสายฟรีคุณยิ่งต้องซื้อให้หมดนะสำหรับตัวดำนะ ก็จะใช้สามสิบหกใบนะครับ ก็จะใช้เพชรประมาณ เจ็ดพัน กว่าๆนะ เจ็ดพันสองร้อย หรือว่า เจ็ดพันหกร้อย นี่แหละครับ ประมาณนี้นะ สำหรับตั๋วดำในต้นเดือนกับกลางเดือนนะ แล้วก็นะครับสำหรับแพ็คนี้นะ สายฟรีก็ควรมาซื้อนะครับเนี่ย เดือนละสองแพ็คนะสำหรับตรงนี้นะ มันจะขายให้แค่ หนึ่งเดือนต่อสองแพ็คเท่านั้นนะ ไอเทมเฉพาะเนี่ย ตั๋วอาวุธอะราคาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ราคา หนึ่งพันแปดร้อย นะตรงนี้นะ ก็จะได้ตั๋วอาวุธมาสามใบนะ สายฟรีก็ควรซื้อนะครับ เพราะว่า วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว วันนี้คือวันที่สามสิบเอ็ด ใครที่ยังไม่ได้ซื้อก็คือต้องรีบมาซื้อนะ สำหรับสายฟรีก็คือต้องมีอ่ะ คุณต้องดองเอาไว้เพื่อแบบไปเอาอาวุธซุยริวหรือตัว ยู อาร์ ในอนาคตนะ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะ เดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับ